Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับ คลิปปลุกมาอีกแล้วครับผมคลิปนี้ก็จะมาปลุกต่อจากตะเกียวครับผมก็คือแนวกลางนะครับคราวนี้เป็นม้าเจ็กครับ ม้าเจ็กปลุกแล้วดีไหม อันนี้ไม่รู้ครับ แต่ก็เห็นว่าน่าจะดีอยู่นะจ๊ะ เพราะว่ามันมี skill ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง skill นะครับ skill นั้นก็คือพลังฟื้นฟูครับ หลังปลดล็อกเนี่ยเขาบอกว่าเกาะม้าเจ็กเนี่ยครับจะฟื้นฟู SP เป้าหมายได้แถมโจมตีส่วนความเร็วอะไร SPD ของศัตรูที่มีเกราะคุ้มกันคืออะไรไม่รู้ครับอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แม่งแปลเชี่ยจริงๆนะครับ ปลุกสิครับไปครับ รวบรวมอุปกรณ์กันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรให้รวบรวมบ้างเอ่ยไปดูซิก็มีอ๋อปราสาทหาดทรายขาวนะจ๊ะ มี INT 60 ครับ บวก Max HP อีก1,200แล้วก็ Impact Attack อีก160โอ้แรงแรงแรงบวก Impact Attack 160แน่นะครับ INT อีก60 มันจะบวกไปเท่าไหร่ละเนี่ยดูสูตรหลอมรวมไหมครับ สูตรหลอมรวมก็มีอีนี่ครับ แล้วก็อีนี่ครับโอ้โหอีกพลังงานเกียสเนี่ย ใช้เยอะมากเลยนะครับสำหรับม้าเจ๊กนะครับ แดกเกียสมากเลยครับ แล้วก็โอเค แล้วก็อันนั้นเนี่ยคือกูเอาผงอันนั้นไปรวมกับ <laughs> ไอ้ผงที่ให้แลกสีเขียวกับสีนั้นมารวมกันเป็นนี้ได้ป่าวะ <laughs> จะได้ปลุกไปเลยนะครับ เศษล้อฟันเฟืองเนี่ยนะเศษล้อฟันเฟือง อ่ะโอเค ไม่รู้ละไปครับชั้นยอดบทที่13ครับผม กวาดสิจ๊ะวันนี้ต้องกวาดอะไรเนี่ยกวาดครับ-3 ครั้งครับ วันนี้มันคูณ2ครับ เราก็ต้องกดให้เต็มเหนียวไปเลยครับเนี่ยได้พลังงานเกียร์มาด้วยนะครับ10แล้วครับ เฮ้ยทำไมมันออกง่ายวะตะกี้มา14แล้วเหรอไม่รู้อะปกติแล้วนะ ถ้ากวาดแบบช่วงที่มันของคูณ2เนี่ยนะ มันจะได้เต็มที่อ่ะ20 21 อัน ผมกวาดจนหมด100นะครับ ไม่น่าจะได้มากกว่านั้น แต่ลองดูครับ18เห็นไหมครับ หมด100แล้วเนี่ย ก็จะได้20กว่านะครับ ก็22มันจะได้ประมาณ22 23นี่แหละนะครับ ก็คือเป็นปกตินั่นแหละ ถ้าซื้ออีกจะเป็น200ก็ไม่ซื้อแล้วครับ ยกเลิกครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปวันที่รวบรวมอุปกรณ์มาเช็คครบก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนครับ เรียบร้อยครับผมได้เรียบร้อยนะครับโอ้โหวันนี้ จะบอกว่าวันที่ไอ้ของมันคูณ2นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงเฮ้ยมันกวาดล้างดีมากเลยนะครับกวาดทีนึงออกทีนึงกวาดทีนึงออกทีนึงหมดเลยนะครับโอ้โหโคตรเฮงนะครับวันนี้ ก็ เดี๋ยวผมหลอมรวมแล้วกันครับผมว่า พอรวมแล้วไอ้ปราสาทหาดทรายขาวเฮ้ยปราสาทหาดเนี่ยนะครับ มันดีแค่ไหนครับ อุปกรณ์สิจ๊ะตึ้ม เอาละครับเดี๋ยวผมพาไป เคลือบมารก่อนครับผม ไหนล่ะโอเค ก็อาจจะหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมอาจจะไปปลุก ซุนกวนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เอาละ เคลือบไปเลยครับ โอเค นะครับก็ตอนนี้กลายเป็นอินบวก120นะครับแล้วก็ Max HP บวกไปอีก 1,200 M Attack บวกไปอีกโอ้โหเฮ้ย300กว่าเลยนะ เยอะครับเยอะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสิ ว่าม้าเจ็กเนี่ย ภารกิจต่อไปคืออะไรอ้าวบ้าต้องไปดูที่ภารกิจสิจ๊ะ อ๋อ นี่ครับผมภารกิจครับปราสาทหาด กลัวแต่ละเม็ดครับสร้างเป็นชั้นๆจึงจะกลายเป็นปราสาทครับให้ฉันได้เห็นความตั้งใจเธอนะครับสำเร็จครับเปรี้ยงเข้าไปครับผม ก็ของที่ทนทานนะครับมาจากการขัดเกลาครับจากการสั่งสอนศัตรูมันคืออะไรล่ะ เข้าร่วมผาแดงระดับยาก5ขึ้นไป10ครั้ง ผาแดงเหรอวันนี้วันอาทิตย์ครับผมความจริงแล้วมันเปิดไหมมันก็เปิดนะครับ แต่ว่าถ้า เดี๋ยวไปดูก่อนครับผาแดงนะครับ โอเคผาแดงนี่คืออันสุดท้ายครับเพราะฉะนั้นถ้าผมทำวันนี้มันจะเปิดผาแดงอีกทีก็คือวันพุธครับผม เปิดอีกทีคือวันพุธซึ่งมันโอ้โห นานครับพลาดโอกาสแน่นอนครับเดี๋ยวผมเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวไปหยุดภารกิจไว้ก่อนครับ ล้มเลิกไว้ก่อนครับปึ๊บครับก็คือยังไม่ทำครับผมเดี๋ยวผมจะไป ทำ เดี๋ยวผมจะไปปลุกซุนกวนก่อนแล้วกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวหยุดคลิปไปตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ โอเคครับผมหลังจากที่ผมไปดองแล้วก็ไปปลุกตัวอื่นมานะครับตอนนี้ผมก็จะมาปลุกม้าเจ๊กต่อแล้วนะครับก็นางก็เก่งแหละครับแต่ว่ามันมีตัวแทรกสแต็กมาแล้วคือจังหวะมันไม่ได้ไงนะครับก็เลยต้องมาวันนี้นะครับเดี๋ยวดูครับผมว่า ม้าเจ๊กใช่ไหมผม เดี๋ยวผมพาไปลุยด่าน 9แล้วกันครับด่าน9น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยใส่ม้าเจ๊กไปด้วยนะครับ ผมก็เอาชัวร์นะครับ ใส่ใครดีนะ แน่นอนครับเอานี้แล้วกันครับปึ้งเข้าไปครับ เอา ช้างไปด้วยกันครับ เอาม้าไปด้วยผมอยากจะเล่นแบบโหดๆบ้างครับบทโหดครับ ลกสุดเลยดีไหม เอาตัวพยาบาลแล้วกันครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับขอใส่เบลล่าครับผมนี่เอาให้มันอึดสุดๆไปเลยครับแล้วจะใส่ม้าเจ๊กไปทำเผือกอะไรล่ะ ก็ใส่ไปเถอะครับ <laughs> มันต้องใช้ปลุกนะครับ ความจริงม้าเจ๊กเนี่ยนะครับจะมีช่วยลด M resist เป็นออร่าเป็นทุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของม้าเจ๊กเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตีเร็วมากนะครับแต่ว่า มันมีเหตุผลครับ ไม่ใช่ตีเร็วตีแรงมากนะครับแต่ว่ายังอัพไม่สุดเหมือนกันนะครับก็เลยยังตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเฮ้ยโดนขัดจังหวะตลอดเลยอ่ะ เตียวหุยผมแทบจะเป็นอมตะอยู่แล้วนะครับตอนนี้อัพสุดจริงๆนะครับเตียวหุยตายซะ ตอนนี้เบลล่าก็ไปไกลแล้วครับนี่แน่ตายซะเถอะมึง ปั้งนี่แหละโดนซะบ้างก็ดีครับ ไปแช่หมาครับ หมาแข็ง โอเคไปต่อครับผม ก็บอกตรงนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปผ่านระดับ10หรอกนะครับเราผ่านระดับ9แล้วไปกวาดล้างเอาก็ได้เนาะ เดี๋ยวขอ มันจะมาทำเพือกอะไรทุกเว็บวะ โดดโอ้ทำไมมันกระตุกขนาดนี้กระตุกโหดมากครับ สงสัยผมเปิดอะไรโหดไปปะวะ เปล่าหรอกผมตั้งความละเอียดไว้ค่อนข้างสูงนะก็ไม่รู้ว่ามีผลขนาดนี้นะครับ คงต้องลดไปลงหน่อยแล้วล่ะ หรือว่ามีเกมเยอะวะไม่ใช่ไม่ใช่ ปาสิจ๊ะ นี่แน่ไม่ให้ใครให้ใช้อะจ๊ะใครให้ใช้ใครให้ใช้ ใครให้ใช้ตายซะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไอ้ท่าปาปากกระเป้าเนี่ยนะครับมันจะแรงโหดมากขนาดนี้นะครับ แรงจริงๆนะครับมาไปแบบเนิบๆช้าๆนะครับเจอไปทีสะดุ้งครับร่วงเลยนะครับ เอาละครับ ก็ผ่านแหละเนาะเดี๋ยวไปกวาดล้างเอาเนาะ นี่เนี่ยปักกระเป้ายิงจุ๋ยนี่ครับ ตายซะโอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผาแดงระดับ9นะครับเดี๋ยวผมไปกวาดล้างระดับ10นะครับก็กวาดได้แล้วแหละนะครับ นี่พรุ่งนี้ก็จะปลุกให้ดูนะครับก็จะทำคลิปปลุก3คลิปต่อเนื่องเลยครับผม นี่เนี่ย5ครั้งเรียบร้อยซื้ออีกครั้งนึงครับปึ๊บโอเคนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวผมข้ามไปวันพรุ่งนี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนครับ เรียบร้อยครับผมก็ไปจัดการกับวิหารทดสอบเอ้ยไม่ใช่ เซียวเหยาจีนเรียบร้อยแล้วนะครับกวาดล้างเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ผ่านด่านบทที่13เนี่ยครับเดี๋ยวไปยังเลยครับเนี่ยปราสาทหาดครับบอกว่าฆ่าคนที่มาจากตำหนักจันทราเธอจะปลุกพลังแห่งน้ำไปเลยครับเขาบอกว่าให้สังหารช้างเอ๋อด้วยตัวเองฮะอีเอ๋อมึงโดนกูแล้วล่ะกูอยากจะเล่นมานานละ ป๊าบดูซิอีเอ๋อว่าไง ช้างเอ๋อใช่ไหม สังหารด้วยตนเองใช่ไหม ดูสิ ก็ แถวหน้าแล้วกันครับผมขอลองเป็น นี่ครับเตียวหุยครับ แล้วก็แถวหลังผมเอาเป็นนี่เลยเพิ่มเวทเข้าไปครับ เอาแบบให้มันตายแบบสนิทใจไปเลยครับแล้วก็ใครดีนะ ใครดีนะที่จะไปกับเราพยาบาลเลยครับนี่ครับเอาละครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องโดนแย่งนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะโดนแย่งง่ายไปหน่อยนะครับสำหรับ อันติของม้าเจ๊กเพราะว่ามันยิงช้ามากกว่าปลาปากกระเป้ามันจะไปถึงโอ้โห ชาวบ้านจะช่องยิงอีนางช้างเอ๋อตายก่อนครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังครับ ก็พยายามต่อไปครับเดี๋ยวก็ปลุกได้นะครับ เอาเฮีย โดนชามทั้งนั้นอะเวรกรรมเตียวหุยกู นี่แน่โอ้โหทำไมใจร้ายกับกูจังวะ นี่แน่โมโหแล้วนะจ๊ะนี่ โหดนะครับเนี่ย ฆ่าช้างเอ๋อด้วยตัวเองทุบเข้าไปทุบเข้าไป ดูดิเนี่ยมันตีเนี่ยนะครับไม่ใช่ตีช้านะแต่ระยะเวลากว่าไอปลาปลากระเป้าหรือมันจะยิงอะไรไปแต่ละทีเนี่ยดูดิมันช้าครับแต่ damage มันแรงมากนะครับสำหรับม้าเจ๊กแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อัพอุปกรณ์ด้วยเด็ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูก่อนก็แล้วกันครับผม wave ที่2ครับมา จัดไป ยิงซะก่อนทิ้ง ทุบซะเลยนี่นะ โอ้โหกระเด็น กระเด็นไม่นะ เตียวหุยโอ้โหกูต้องฮิวเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหว แหมจังหวะ ทุบไปลูกไปค่อยๆทุบไปนะจ๊ะ ค่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ต้องผ่านจนได้แล้วครับผมว่า ไม่น่าจะยากนะ กลัวแต่จังหวะตอนอันตินั่นแหละครับมีคนแย่งค่าทางนี่เรียบร้อยเลยครับ เพราะฉะนั้น ทำไงดี ดูก่อนแล้วกันครับ กระเด็นอีกแล้วกู เฮ้ยโมโหแล้วนะนี่แน่นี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 ่แน่ ฮิวทันไหมล่ะ โอเคครับผม สงสัยจะยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ด่านนี้เมื่อก่อนผมก็ติดนะครับติดอยู่นะครับ นี่แน่ขัดจังหวะไว้ก่อนครับ โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วอีเอ๋อ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะน้องเอ๋อ โหโหโห อ้าวยิงก่อนแล้วกู รอดไหม ว่าตายไหมตายปะตาย โอ้โหไม่ตายเวรกรรม อ๋อวนกลับมานี่หว่าตายแล้วตายแล้วเฮ้ความจริงนะครับเวลาทำภารกิจปลุกนะครับปลาปักเป้าตะกี้มันวนกลับมานะ ภารกิจปลุกเนี่ยผมว่านะครับมันน่าจะแบบว่าไง ขึ้นให้อะว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันก็ดูยากนะครับเนี่ยดูดิ เราก็ไม่รู้ว่าจังหวะมันเป็นไงนะครับ แต่ตะกี้ผมเห็นปลามันวิ่งกลับมานะไม่รู้สำเร็จหรือเปล่านะครับ เอาไปดูแล้วกันครับโอ้โหของได้เยอะเลย สำเร็จสำเร็จภารกิจสำเร็จสำเร็จนั่นแหละครับปลุกสำเร็จแล้วนะครับค่าคนที่มาจากตำหนักจันทราเธอจะได้ปลุกพลังแห่งน้ำสำเร็จแล้วครับผม จื๋ยเลยครับ ปลุกแล้วครับนี่ครับเป็นสาวน้อยน่ารักนะครับโลลิมาเลยนะครับไปเล่นอะไรเนี่ยเล่นทรายเหรอเมืองโอ้โตแล้วนะโอเคครับผมได้แล้วครับทีนี้ skill ใหม่ครับพลังฟื้นฟูครับเกราะของม้าเจ็กจะฟื้นฟู HP เป้าหมายได้ครับแถมโจมตีอะไรส่วนความเร็ว S Tag SPD ของศัตรูที่มีเกราะคุ้มคืออะไรวะไม่เข้าใจเอาล่ะแต่ที่รู้ๆมันดีแน่นอนครับมันดีแน่นอนเอาล่ะไปดูกันแล้วกันครับผมพาไปดูเลยครับ นักรบสาวจะม้าเจ๊กแถวกลางครับสายเวท เฮ้ยเลยไปแล้ว บ้าเหรอ ไหนอะ ทำไม5ดาวผมไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวนี้เขามีการจัดเรียงใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าวิธีการเรียงเป็นยังไงนะครับ มาแล้วครับม้าเจ็กครับผมนี่เอาดู skill กันเลยครับผม ยังไม่ได้อัพเลยทางฟื้นฟูครับเนี่ยครับเกราะของม้าเจ็กเพิ่มฟื้นฟู HP เป้าหมายนะครับ อะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจเดี๋ยวผมบวกเลยแล้วกันครับ เอาทำไมมีแค่5ล่ะอ๋อตะกี้เพิ่งบวกไปปะโท ยืนยันแล้วกัน เสียเพชรเลยปะโท โอเคเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลังนะครับเปลืองเพชรนะครับก็ฟื้นฟู HP ไป 2,640 จุดเนาะก็ช่วยฟื้นฟู HP ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วม้าเจ็กนี่เก่งตั้งแต่ skill นี้แล้วครับแต่ว่าพวกเราอัพกันไม่ถึงเองเห็นไหมครับ ลดการต้านทาน M Attack ของศัตรูของ ลดการต้านทาน M Attack ของศัตรูทั้ง72 75.2 จุดนะครับก็ลดเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ลด M Resist นั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไป ลองใช้ม้าเจ็กตีดูเรือครับนี่เล่นดันเลยครับข้ามเซิร์ฟครับจัดไปอย่าให้เสียครับ ก็เป็นอีกตัวที่น่าปลุกนะครับเดี๋ยวผมเข้าฝึกฝนกันครับใครก็ไม่รู้ครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าทีมนี้จะ work แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะใส่ม้าเจ็กเข้าไปนะครับ ช้าจังช้าจังช้าจริงนี่ครับขอเป็นทีมเวทหนักๆครับ ดูซิจะเป็นไงบ้าง ผมจะใส่เวทแบบโหดสัดๆเข้าไปเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวหุยไม่ต้อง เอาเวทโหดๆก็ต้องเป็น เดี๋ยวแถวกลางก่อน 2ตัวนั้นไปแล้วก็เวทโหดก็เป็นม้าเจ๊กก่อนอะ ใส่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มเวทดีไหม ไม่เพิ่มครับแต่ขอเป็นตัวเวทเพิ่มไปดีกว่าครับ แล้วก็ ต้องมีแถวหน้าตัวหนึ่งนะแถวหน้าผมขอโอ้โหฝั่งนู้นก็มีม้าเจ๊กครับเพราะฉะนั้น โหดแน่ครับเอาล่ะผมขอใส่ เพราะมันจะกันเวทได้ไหมนี่ดีกว่าเนี่ย กันเวทเข้าไปเลย ยืนยันสิจ๊ะแล้วเดี๋ยวขอใช้ S ครับฝั่งนู้นคิดว่าคงใช้ S เหมือนกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช้เอาใช้ S ใช่ไหม งั้นผมก็ S ด้วยแล้วครับงานนี้ครับดูดิว่าเวทใครมันจะแรงกว่ากัน <laughs> ฝั่งนู้นเขาก็เพิ่มมาด้วยการใช้หัวเจ๋งนะครับหัวเจ้งไม่ใช่หัวเจ๋งพูดยากจัง อ้าวดูกันแล้วครับว่าเวทใครจะโหดกว่ากันอันนี้ขำๆนะครับไปตีฝึกซ้อมนะครับไม่ได้ตีจริงเลยครับมันไม่มีเวลาเล่นเลยแล้วมันโหลดนานผมก็เลยเนี่ยดูดิ กว่าจะโหลดได้นะครับข้ามเซิร์ฟนี่นานมากครับจนน่าเบื่อเลยครับ รอระบบเพื่อน vs เพื่อนอยู่ครับดูครับว่าใครจะโหดกว่ากันครับมา เวทใครมันจะโหดกว่ากันละจ๊ะ บางทองหรือเปล่านี่เนี่ยบวกเลือดเข้าไปโอ้โหบุญทิวแม่งเลยกลายเป็นโคตรอึดเลยครับฝั่งนู้นครับ นี่ครับเวทผมโหดนะเว้ยโอ้โหตายหาละ หลับอีกเวรกรรม โอ้โหโอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ตื่นแล้วกูตื่นแล้ว ดูดิเวทใครแรงกว่ามาวัดกันไปเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งตาย นี่ไงล่ะปังเข้าไป โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยใครตายก่อนผมตายก่อน เอ้าโอ้โห โอเคก็เห็นนะครับว่าให้ดูทั้ง2ทีมเลยครับเห็นไหมครับว่า damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่เขามีบุญทิวมันก็เลยหยุดทีมผมได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเวทของแต่ละคนเนี่ยก็ยิงแรงขึ้นนะครับนะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไอ เกราะของม้าเจ๊กเนี่ยตะกี้ก็เห็นนะครับว่ามันเพิ่ม HP ด้วยนะครับก็สนุกสนานไปนะครับก็น่าจะมีทีมอะไรที่ทำให้เราจัดได้หลายอย่างครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับปลุกม้าเจ๊กนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะปลุกตัวอื่นๆต่อไปนะครับเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะปลุกตัวไหนนะครับโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.